สวัสดีครับกลับมาพบกับเรื่องราวดีๆทางด้านสุขภาพการแพทย์การแพทย์แผนไทยสมุนไพรกับหมอพิเชษเริ่มต้นฤดูก็ว่ากันไปที่แรมหนึ่งค่ำเดือน4ไปจนถึงขึ้น15ค่ําค่ำเดือน8นะครับนี่ก็เป็นฤดูร้อนพอแรม15ค่ําค่ำเดือน8ไปจนถึงขึงง 15, 5, 5, 12, ้น15ค่ําค่ำเดือน12ก็คือวันลอยกระทงอ่ะก็ถือว่าเปลี่ยนจากฤดูฝนนะฮะสิ้นสุดก็คืนวันลอยกระทง เข้าสู่ฤดูหนาวในวันแรมหนึ่งค่ำเดือน12นะไปจนถึงขึ้น15บห้าค่ำเดือนสีก็วนเวียนกันไปอย่างนี้ยฤดูร้อนฤดูฝนฤดูหนาวหรือเป็นขมหันตฤดูวสันตฤดูเหมันตฤดูนะครับฤดูร้อนก็กระทบธาตุไฟมากที่สุดมีโอกาสจะเป็นจากธาตุไฟมากที่สุดพอเป็นฤดูฝนเนี่ยเออแทนที่จะกระทบธาตุน้ําไม่ใช่นะครับฝนเนี่ยซึ่งเป็นน้ําหรือ มีคุณสมบัติเหมือนธาตุน้ำเนี่ยจะไปกระทบกับธาตุลมแทนซึ่งธาตุลมเนี่ยธาตุลมกับธาตุไฟเนี่ยมันจะเป็นมิตรธาตุกันนะถ้าธาตุลมเยอะธาตุไฟเยอะถ้าธาตุไฟเยอะธาตุลมก็เยอะถ้ากลับกันธาตุไฟน้อยธาตุลมก็น้อยธาตุลมน้อยธาตุไฟก็น้อยเป็นอย่างนี้แล้วก็ธาตุไฟกับธาตุน้ำเนี่ยมันเป็นอริกันถ้าเื่อไหร่ธาตุไฟเยอะธาตุน้ําจะน้อยงั้นถ้าธาตุไฟน้อยธาตุน้ําจะเยอะ พอเป็นหน้าฝนเนี่ยมันน้ําเยอะเป็นน้ําฝนเนี่ยนะครับมันก็ทําให้ธาตุไฟน้อยมันก็ไปกระทบธาตุลมเพราะนั้นก็เลยถือว่าในหน้าฝนเนี่ยธาตุลมก็จะถูกกระทบได้ง่ายพอเป็นหน้าหนาวปุ๊บเนี่ยหน้าหนาวเนี่ยนะน้ำฝนไม่เยอะแต่ก็ยังมีน้ําค้างอยู่นะครับก็พอมีอยู่บ้างเนี่ยนะแล้วก็มีลมหนาวพัดมาเพราะฉะนั้นตัวเสริมที่จะไปกระทบเนี่ยก็จะทําให้ ธาตุน้ำนะฮะธาตุน้ําก็จะถูกกระทบและทำให้เกิดความเจ็บป่วยได้ง่ายโดยเฉพาะเสมหังหรือที่เราเรียกกันว่าเสลดหรือเสมหะในภาษาบ้านเราเนี่ยนะเสมหังคือธาตุน้ําตัวหนึ่งแล้วก็โลหิตตังก็เป็นธาตุน้ําอีกอย่างหนึ่งก็คือเลือดนะครับดังนั้นเนี่ยความเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยมันก็จะเกี่ยวกับอะไรเกี่ยวกับธาตุน้ําโดยเฉพาะเรื่องของเสมหะนะเสมหะที่อยู่ในคอ นะซึ่งเขาเรียกว่าธาตุน้ำนเสมหังแล้วก็ตัวเลือดคือโลหิตตังนะซึ่งมันกระทบเลือดกระทบเลือดก็กระทบกับน,น้ําเหลืองโดยอัตโนมัตินั่นก็คือจะเกิดโรคที่มันทําให้กระทบกับระบบเลือดระบบน้ําเหลืองเปลี่ยนแปลงได้ง่ายแล้วก็ไปกระส่งผลกระทบทําให้เกิดเพราะว่ามีไอมีเสมหะได้ง่ายซึ่งระบบที่จะเป็นแบบนี้ได้ก็มักจะเป็นระบบทางเดินหายใจในทางการแพทย์แผนไทยเนี่ย ตัวที่จะมากระทบแล้วก็ทําให้ระบบเลือดระบบ้ําเหลืองมันต้องทํางานนะต้องมีปฏิกิริยาทํางานตอบสนองเนี่ยก็จะเกิดจากการมีพิษเข้ามาร่างกายพิษนั้นเนี่ยมาทําให้ระบบเลือดร้ําตับเหลืองผิดปกติแล้วก็ส่งผลให้เกิดโรคต่างๆที่เกิดจากพิษมากระทำนะก็จะถูกเขียนไว้ในคมภีร์ปักศีลาเรียกว่า ไข้พิษไข้การต่างๆทีนี้ไข้พิษไข้การต่างๆที่แสดงออกโดยเรื่องของทางเดินหายใจก็จะมีอยู่2ตัวที่สําคัญเขาเรียกไข้หวัดน้อยกับไข้หวัดใหญ่นะไข้หวัดน้อยก็มีอาการหวัดน้อยไข้น้อยพอเป็นไข้หวัดใหญ่ก็จะมีอาการหวัดเยอะไข้เยอะน้ำมูกตกเยอะอันนี้ก็จะไม่ค่อยเหมือนร้อเซกับในทางการแพทย์แผน ปัจจุบันนะในทางการแพทย์แผนปัจจุบันเราจะพบว่าไข้หวัดซึ่งเกิดจากการติดเชื้อไวรัสหวัดมันมีอยู่หลายสายพันธุ์เป็นพันสายพันธุ์นะครับมันจะทําให้เป็นหวัดเยอะหวัดเยอะคือน้ำมูกเยอะคนะัดจมูกน้ำมูกเยอะนะแต่ไข้ต่ําไข้ต่าๆแล้วก็แค่ขั้นเนื้อขั้นตัวเมื่อยเนื้อเมื่อยตัวแต่ถ้ามาลายเป็นไข้หวัดใหญ่ ติดเชื้อไข้หวัดใหญ่ซึ่งก็มีอยู่ไวรัสไข้หวัดใหญ่ A ไวรัสไข้หวัดใหญ่ B แล้วก็จะมีสายพันธุ์ใหม่อะไรก็ตามก็จะมีอยู่4ีห้าตัวที่จะเจอได้บ่อยๆมันจะทําให้อาการหวัดน้อยแต่ไข้จะหนักไข้จะสูงแล้วก็จะปวดเนื้อปวดตัวมากอันนั้นก็จะเป็นการจําแนกตามชนิดของเชื้อนะครับแต่เชื้อในทางการแพทย์แผนไทยไม่มีสิ่งที่เข้าไปกระทําเหมือนเชื้อโรคนะั้นเขาเรียกว่าพิษ ซึ่งคําว่าพิษเนี่ยพิษถ้าเกิดจะเป็นในเชิงบาริสันสกิตเนี่ยมันก็มาจากคาว่าพิษสัต์พอพานซาอิศรสีเนี่ยมันก็เหมือนวอลแวนสาอิศรสีวิสัต์ซึ่งเดิมเนี่ยเราเรียกไวยรัสว่าวิสาวิสานะก็คือพิษนั่นเองนะฮะซึ่งคําว่าไวรัสในภาษาละตินก็แปลว่าพิษนะก็แปลว่าพิษเหมือนกันเพราะฉะนั้นมันก็คือเหมือนพิษชนิดหนึ่งนะการที่คน โบราณแพทย์แผนไทยแต่ก่อนเรียกโรคที่ทำให้เกิดอาการเหมือนโรคติดเชื้อเนี่ยเขาก็เรียกว่ามีพิษก็เรียกว่าไข้พิษแล้วไข้พิษพวกนี้มันไปกระทบภาวะแทรกซ้อนต่อหัวใจตับไตอ,ออดลำไส้นะหรือสมองอไปไว้สำคัญสำคัญธาตุดินสำคัญสำคัญ,คญเขาก็เรียกว่าไข้การนะมันก็เลยมีคำว่าไข้พิษไข้การอยู่ด้วยกัน แล้วไข้พิษไข้การก็จะมีอาการที่แตกต่างหลากหลายไปเพราะว่ามันเกิดขึ้นหลายลายักษณะแต่มันจะไปกระทบต่อระบบเลือดระบบโลหิตไอคำว่าระบบเลือดระบบโลหิตมันก็คือคําว่าอิมมูโนโลจีหรือระบบภูมิคุ้มกันของการแพทย์แผนปัจจุบันนั่นเองเพราะระบบภูมิคุ้มกันของเรามันจะมีเม็ดเลือดขาวที่อยู่ในเลือดนะเม็ดเลือดขาวที่อยู่ในเลือดแล้วก็เม็ดเลือดขาวที่ออกนอกเส้นเลือด นะอยู่ในน้ําเหลืองออกมานอกเส้นเลือดมาจับเชื้อโรคก,กินตามเนื้อเยื่อด้วยนะหลังจากนั้นเนี่ยน,น,น้ำเหลืองที่มันอยู่ในเลือดที่มันซึมออกมาอยู่ในเนื้อเยือ่อคนเราเนี่ยมันก็เหมือนกับมันเดินย่ําป่าไปแล้วอ่ะนะเดินไปแล้วเนี่ยนะก่อนที่มันจะกลับคืนดูดซึมกลับเข้าสู่กระแสเลือดใหม่เนี่ยมันก็จะต้องถูกดูดรวมกันไปอยู่ในท่อท่อหนึ่งก่อนเรียกว่าท่อน้ําเหลืองพอท่อน้ําเหลืองนี่เคลื่อนเธอจะเคลื่อนกลับไป เข้าเส้นเลือดเนี่ยมันจะเข้าเลยไม่ได้มันจะเคลื่อนไป,ปุ๊บมันจะผ่านสถานีกรองน้ําเหลืองเป็นระยะระยะไอสถานีกรองน้ําเหลืองก็คือทําให้น้ําเหลืองมันสะอาดปราศจากเชื้อโรคปราศจากสิ่งที่ไม่ดี <analy zer> ไอสถานีกรองตรงนี้เขาเรียกว่าต่อมน้ําเหลืองนะต่อมน้ําเหลืองก็จะมีเป็นระยะ <_ m im> s> <S พอกรองได้ดีปุ๊บน้ําเหลืองเหล่านี้ที่ผ่านไปทางหลอดน้ําเหลืองเนี่ยก็จะไปเข้าสู่เส้นเลือดดาใหญ่ที่เรียกว่าเวนาคาว่วาแล้วเลือดดําใหญ่ก็จะนํา เลือดเข้าสู่หัวใจแล้วก็สูบฉีดไปที่ปอดผ่้ฟอกแล้วก็จากปอดก็กลับมาที่หัวใจซิกซ้ายแล้วก็บีบไปเลี้ยงทั่วร่างกายวนเวียนอย่างนี้เม็ดเลือดขาวจึงมีทั้งที่อยู่ในระบบน้ําเหลืองก็คือข้างนอกข้างนอกเส้นเลือดแล้วก็อยู่ในเส้นเลือดนะฮะอันนี้ก็เป็นปฏิกิริยาทางภูมิคุ้มกันของร่างกายแต่ในทางการแพทย์แผนไทยก็จะไม่ได้พูดรายละเอียดตรงนี้ชัดเจนแต่ก็จะพูดว่ามี ระบบเลือดน้ำเหลืองนะถูกกระทำถูกกระทบทำให้เกิดปฏิกิริยาตอบสนองแล้วเวลาจะทำการรักษาโรคที่เกิดจากพิษมากระทำที่เรียกว,ว่าไข้พิษไข้การต่างๆเนี่ยนะโดยเฉพาะกลุ่มที่มีอาการหนักแล้วก็มีอาการจนแสดงอาการออกมาให้เห็นทางผิวหนังเป็นผื่นเป็นปืนป้น,ปนเป็นจ้ำเลือดเป็นรอยโรคทางผิวหนังเนี่ยเขาก็จะจัดเป็นกลุ่มแรกของกลุ่มไข้พิษไข้การต่างๆ เรียกว่ากลุ่มไข้พิษไข้การนะครับซึ่งการรักษากลุ่มนี้นะ่ะชัดเจนว่าเกิดจากการติดเชื้อที่ทําให้เกิดอันตรายได้มากเพราะมันกระทบระบบเลือดน้าเหลืองจนผุดออกมาให้เห็นทางผิวหนังการรักษาของเขาก็จะเริ่มต้นจากการกระทุ้งพิษไข้ออกมาไอการกระทุ้งพิษไข้เนี่ยแหละนะเป็นการทําให้พิษอยู่ในเนื้อเยื่อคนเราไม่ได้เนื้อเยื่อคนเราก็เรียกว่าทาระธาตุ นะธารณธาตุก็คือธาตุที่สร้างขึ้นมาซึ่งอาจจะเป็นธาตุดินธาตุน้าธาตุลมธาตุไฟก็ได้มันเข้าไปอยู่ในตัวเนื้อเยื่อเราไม่ได้มันจะถูกขับออกมาอยู่ในกระแสะเลือดก็เียกกระทุ่งพิษไข้พอขับออกมาสู่กระแสะเลือดปุ๊บในกระแสะเลือดเนี่ยมันจะมีเม็ดเลือดขาวและระบบการทําลายสิ่งแปลกปลอมเยอะกว่านอกกระแสะเลือดเพราะฉะนั้นพอมันถูกขับออกมาในกระแสะเลือดปุ๊บมันก็จะไปถูกลุมทำลาย ก็เป็นการกําจัดพิษหรือกําจัดเชื้อโรคนะโดยระบบเลือดที่เข้ามาทําลายในระบบโลหิตของเรานะอันนี้ก็เป็น,นกลไกที่เรียกว่ากระทุ้งพิษไข้นะครับก็หมายถึงกระทุ้งก็คือขับออกมาไว้ในเลือดเพื่อให้ระบบเลือดระบบน้าเหลืองเนี่ยเข้าไปกําจัดมันได้นะครับ